สวัสดีค่ะ นี่คือปลาฮาลิบัต ปลาฮาลิบัตที่เป็นที่เลื่องชื่อสำหรับทานในร้านอาหารมากๆเลย มีราคาย่อมเยาและเป็นเนื้อปลาที่อร่อยมากๆ ถ้าคุณไปร้านอาหารคุณจะเจอเมนู fish and chips นะคะ ปลาทอดกับมันฝรั่งทอดเฟรนช์ฟรายนั่นเอง หรือเป็นปลาย่างที่มากับมันบดนะคะ หรือว่าจะเป็นปลาย่างเนาะ grilled fish นะคะ มากับ มันฝรั่งมากับข้าวสวยมากับข้าวกล้องนะคะ แล้วก็ผัดผักโรยเกลือก็จะมาด้วยกันในหนึ่งจานทานด้วยกันอย่างนี้อร่อยมากๆ ปลาฮาลิบัตชนิดนี้เป็นปลาทะเลน้ำลึกต้องออกทะเลประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ไมล์ สี่สิบ ไมล์เลยนะคะสำหรับการออกทะเล ปลาจะอยู่ใต้ท้องทะเลราบกับพื้นทรายราบกับพื้นพื้นทะเลเลยนะคะ เวลาการตกปลานี่ก็จะต้องเดินทางไกลมากๆ ถ้าขับเรือออกไปจากชายฝั่งอยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมงถึง สาม ชั่วโมง ในการเดินทางออกจากชายฝั่งเลยค่ะ นี่ต้องบอกก่อนเลยค่ะ การทำปลาปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่เราจะทำให้เพื่อนๆได้ชม ปกติแล้วเราจะไม่ได้ทำปลาค่ะ เราเป็นชาวประมงปลานั้นจะถูกส่งไปที่ท่าเรือ ปลานั้นจะถูกส่งไปที่บริษัทรับซื้อปลานะคะ เราจะไม่ได้ทำ ถึงเราจะเก็บมาทานที่บ้านเราก็จะจ้างที่ท่าเรือคนทำปลาเนาะ Farley Fish เป็นคนทำให้แล้วก็ใส่ถุงแพ็คบรรจุภัณฑ์มาให้เราอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็จ่ายค่าแรงเป็นค่าตอบแทนสำหรับคนที่ทำปลาให้เรา
คลิป
นี่ต้องขอบคุณพ่อบ้านหรือขอบคุณคุณตาค่ะ ที่เก็บปลามาให้เราไว้ทำให้เพื่อนๆโชว์แล้วก็เอาไว้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าชาวประมงที่เราไปตกปลาไปตกมาขายไปตกมากินนี่เป็นปลาชนิดใดบ้าง วันนี้ก็นำเสนอปลาฮาลิบัตตัวนี้ละค่ะ ถ้าเราไปร้านอาหารอย่างที่ขั้นต้นแอนพูดว่ามันเป็นปลา popular แล้วมีราคาย่อมเยาเมื่อเราไปทานร้านอาหารก็จะเป็นอันดับหนึ่งในการบริการในร้านอาหารจะเมมีเมนูต่างๆหลากหลายกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นทอด ไม่ว่าจะเป็นย่าง ไม่ว่าจะเป็นเมนูดาดกระทะ หรือว่าจะเป็นเมนูที่ย่างแล้วมากับข้าวสวยก็คือข้าวกล้อง ปลาย่างปลาทอดต้องทานกับข้าวสวยนะคะ จะอร่อยมากๆ ปลาตัวนี้ก็ตัวใหญ่มากๆ เดี๋ยวจะยกให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าเขาตัวใหญ่แค่ไหน กล้ามขึ้นกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับการยกปลาตัวนี้ วันนี้ก็เก็บมาได้สามแต้มนะคะสำหรับปลานี่เลยค่ะ เป็นปลาที่ตัวใหญ่แล้วก็หนักมากๆ ยกกันแบบว่า เกร็งกล้ามแขนกันเลยทีเดียว อยากจะเก็บคลิปมาให้เพื่อนได้ชมกันนะคะ ว่าเราคนหนึ่งสาวไทยอยู่ในอเมริกา สามีของเราก็เป็นชาวเลเป็นชาวประมงนั่นเองค่ะ คลิปนี้หาดูยากนะคะเพื่อนๆ เพราะปกติแล้วเราจะไม่เอาปลากลับบ้าน เราจะส่งไปที่ท่าเรือทำการซื้อขาย หรือไม่ก็จะมีคนทำปลาอยู่ที่ท่าปลาค่ะ เราก็จ่ายตอบแทนเป็นค่าแรงสินน้ำใจกันไป เราก็เก็บแต่เนื้อปลากลับมาที่บ้านสะดวกสบายค่ะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าหนึ่งตัวก็ใช้เวลาทำนานพอสมควรสำหรับ คนที่ไม่ใช่ professional อย่างเรานะคะ แต่ว่าเราก็เต็มใจแล้วก็ตั้งใจทำทุกคนนะ คุณตาก็สอนว่าการทำปลาต้องทำแบบไหนนะ ด้วยความที่เก้ๆกังๆของเราทุกคนนะอ่ะรับชมกันไปนะคะ หวังว่าปีนี้มันเป็นการทดสอบหรือการเป็นเป็นการ test ฝีมือในการทำปลา แต่ปีหน้าน่าจะเป็น professional พอสมควรเพื่อนๆ เพราะว่าจากนี้ไปจนถึงปีหน้าเราก็จะทำปลาให้เพื่อนๆ ได้ชมกันเรื่อยๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ในการทำปลา เพราะว่ายังมีปลาอีกเยอะแยะมากมายหลายชนิด แล้วก็เป็นปลาที่ตัวใหญ่มากๆ ส่วนที่อเมริกาในรัฐออริกอนนี้เวลาเขาตกปลามาได้ เขาจะต้องมีถังน้ำแข็งอยู่ในเรือด้วย เมื่อเอาปลาขึ้นจากน้ำทะเลแล้วต้องเอาเข้าตู้แช่แข็งเลยนะ จะต้องเอาเข้า อ่า cooler น้ำแข็งเลย เพื่อคงคุณภาพและสภาพของปลาไว้นะคะ ปลานั้นจะต้องสดอยู่เสมอค่ะ ก่อนที่เราจะทำการหั่นปลาเราก็ต้องฉีดน้ำล้างทำความสะอาดกันสักนิดค่ะ เพราะว่าปลานั้นขึ้นมาจากน้ำทะเลแล้วอยู่ในน้ำแข็งนะคะ ก็จะมีเอ่อเมือกปลาเนาะมีเอ่อ เศษของน้ำแข็งนะคะ เราก็จะเอาน้ำฉีดให้เขาสะอาดก่อนที่เราจะทำปลานะคะ ปลาตัวนี้ก็หน้าตาแปลกมากๆ แต่รสชาติก็ติดอันดับหนึ่งอันดับสองเลยนะคะรองจากปลาแซลมอน แล้วก็ติดอันดับหนึ่งสำหรับเรื่องราคาที่ราคาย่อมเยานะคะ ส่วนเนื้อก็อาจจะติดอยู่ที่อันดับสามนะคะ อันดับหนึ่งก็น่าจะเป็นปลาแซลมอนที่หลายๆ คนโปรดปรานเป็นอาหารจานเด็ดนะคะ ส่วนจานนี้ก็เป็นปลาฮาลิบัตก็น่าจะติดอันดับอันดับอันดับที่สาม oh my god ลิ้นของฉัน คลิปนี้ก็มีความยาวพอสมควร สิบสี่ นาที นี่เราเพิ่งไปได้ สี่ นาทีครึ่งทุกคน ดิฉันจะพากได้ไหมเนี่ยสำหรับ สิบสี่ นาทีนะ เราก็อ่ะมาลุ้น challenge กันนะคะ ปกติทำคลิปแค่ สาม นาทีเองนะ ปกติทำคลิปแค่ สี่ นาทีเอง ยังไม่เคยทำคลิปยาวถึง หก เจ็ด แปด สิบสี่ นาทีนะคะ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปแรกเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันว่าจะรอดหรือจะร่วง โอเค ไปต่อค่ะทุกคน เราก็ล้างทำความสะอาดนะ สะอาดจนปลาไม่มีเมือกเลยนะคะ นี่เลย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ชั่วคราวของเรานะคะ เขียงทำปลาเนาะ ปกติอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ทำปลาที่บ้าน เราจะทำปลาที่ท่าเรือ ท่าเรือมีคนบริการทำปลา ถ้าเราจะทำเองเขาก็มีเขียงปลา และมีที่ฉีดน้ำ มีที่ซักล้าง มีเขียงขนาดใหญ่แล้วมีความสะอาดในการล้างทำความสะอาดปลาเนี่ยอย่างมากๆ มีถังขยะ มีที่จัดการบริหารอย่างดีที่ท่าปลา มีการโหลดเรือลงไปทะเลนะคะ มีที่จอดเรือแล้วก็มีการทำปลาการทิ้งขยะอย่างถูกต้อง มีการต้มปูนะคะ ใครไปตกปูปูที่ทะเลขึ้นมาก็มีบริการต้มปูอีกเช่นเดียวกัน มีการแกะล้างแล้วก็มีที่ซักล้างที่สะอาดแล้วก็เพียงพอต่อน้ำล้างทำความสะอาด มิฉะนั้นจะมีความปลอดภัยสูงมากๆการทำปลาตัวนี้ก็ซึ่งมีขนาดปลาตัวใหญ่มากๆ เราก็มีความเป็นกังวลมากๆ เราจะทำสำเร็จหรือไม่นะคะ เราดูวิดีโอมาแล้วหลายรอบแล้วคุณตาก็ทำการ train มาอย่างดีนะ เราก็จะพยายามทุกคนเราจะมิให้คุณตาเนี่ยเข้ามาอยู่ในกล้องของเรานะคะ ประมาณนั้นเลยเราก็จะพยายามทำทุกคนนะเออนะ ก็ จะแบ่งปลาออกเป็นครึ่งตัวนะคะ เขาจะมีลายที่หลังเขา แล้วเขาก็จะมีลายที่ครีบของเขานะคะ ในการเป็นสัดส่วนอันไหนกล้างปลา อันไหนครีบปลา แล้วก็จุดศูนย์กลางการแบ่งปลา เขาจะมีลายบนตัวของเขา ซึ่งเป็นลายยาวๆเล็กๆ ทุกคนสังเกตด้วยตาเปล่าก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ทำเหมือนมือโปรมากๆเลย โปรจริงๆ ทุกคนต้องบอกเลยว่าปลาฮาลิบัตอันนี้น่าจะทำเป็นครั้งที่สองสำหรับเดือนนี้นะคะ ปกติแล้วอย่างที่พูดว่าเรามีคนทำปลานะคะ น้อยครั้งที่เราจะได้ทำแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เอาปลากลับบ้าน น้อยครั้งที่เราจะเอาปลากลับบ้าน เราจะส่งลงที่ท่าปลาทั้งหมดเลย เพราะว่าเราเป็นชาวประมงค่ะ ใครที่เป็นมืออาชีพทำปลาเก่งๆ ดูคลิปนี้แล้วไม่ต้องสงสัยนะทำไมเก้ๆกังๆจังเลยนะทุกคนพยายามอย่างที่สุดเลยในการทำปลาตัวนี้ แล้วก็จะทำคลิปมาให้เพื่อนได้ชมกัน ปลาตัวนี้ก็เป็นปลาตัวใหญ่มากๆ ก็มีความกดดันด้วยนะคะ ทุกคนว่าเราจะทำสำเร็จหรือไม่ คลิปที่เราจะส่งต่อให้เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ยมันจะลื่น smooth หรือเปล่าทุกคนก็อ่ะลุ้นกันนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่ยาวมากๆ ยาวถึง สิบสี่ นาทีเลยนะ ขอบคุณกำลังใจที่มาลุ้นกันที่มาช่วยทำปลานะ เดี๋ยวทำเสร็จเราจะแจกให้เพื่อนๆ คนละหนึ่งชิ้นเลยค่ะสำหรับปลาตัวนี้ นี่ก็เป็นวิธีทำการทำปลาเป็นบางส่วนเท่านั้นทุกคนนะ Anny ก็เพิ่งจะเรียนรู้เหมือนกัน เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเพื่อนๆนะ มีดที่ใช้ก็มีความคมคมมากๆเลยทุกคนคมจริงๆนะ ก็ปลานี่มีมีความลื่นของเมือกปลาแล้วก็หนังปลามากๆเลย หนังของเขาคล้ายๆปลาดุกนะคะ คล้ายๆปลาบึก คล้ายๆปลาบึก คล้ายๆปลาคังบ้านเราทุกคนนะ เป็นปลาเป็นปลาหนังนะคะ เป็นปลาหนังแล้วก็มีมีหนังมีเนื้อที่อร่อยแล้วเพื่อนๆเป็นคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนนะคะ แล้วก็อ่าเขาจะเลาะเอาแค่นี้เลยทุกคนส่วนพุงเขาก็จะไม่เอานะคะ เขาก็จะทำการทิ้งเนาะเพราะว่าที่นี่เขาไม่ทานกันนะคะสำหรับพุงปลาก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยทุกคนเสียดายจริงๆสำหรับพุงปลานะคะ เขาก็จะเก็บเอาแค่นี้เองนะคะ แล้วก็หยักส่วนพุงส่วนครีบแล้วก็ส่วนหัวนั้นทิ้งไปค่ะ เราก็จะเก็บได้แค่ส่วนเนื้อปลานะคะ ปกติแล้วเขาจะเลาะหนังออกทุกคนเขาจะต้องแล่หนังออกด้วยนะคะ แต่ว่ามีเพื่อนนะคะ แนะนำบอกว่าเราจะเก็บแช่ช่องแข็งไว้นาน เราไม่ต้องเลาะหนังออกนะคะ เวลาที่เราเอาออกจากตู้เย็นเอาออกมาทาน เราถึงจะเลาะหนังออก มันถึงจะเกิดความสดของปลานะคะ ปลานั้นจะคงความสดอยู่เสมอ เพราะว่าเขามีหนังห่อหุ้มเขาไว้นั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของชาวประมงด้วยกันนะคะ ที่แชร์ประสบการณ์มาปกติแล้วเราจะเลาะหนังออกด้วยให้เหลือแต่เนื้อขาวๆเท่านั้นเลย ก็มีความเสียดายนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกส่วนก็ลงถังขยะหมดเลยนะคะ ทิ้งเราจะเก็บไว้แค่เนื้อสีขาวเท่านั้นเอง ส่วนใครที่ไม่อยากทิ้งหนังทิ้งหัวทิ้งก้างนะคะสำหรับ คนชอบตกปูนะคะสำหรับคนชอบดักปูทุกคนนะก็ส่วนที่เราจะทิ้งเราก็เอาไปไว้ดักปูได้นะคะ หั่นสับให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอาไปลงที่ตะแกรงในที่ดักปูที่เขาเปิดให้ดักกันเนาะในที่ท่าปลาในสะพานปลาในสะพานปูนะคะสามารถเอาชิ้นส่วนพวกนี้ไปไว้ดักปูได้ค่ะโอเคมาถึงตอนนี้แล้วเพื่อนๆหลายคนคงจะสงสัยว่าเอ๊ปลาตัวใหญ่ขนาดนี้เราจะทำยังไงทานวันนี้คงไม่หมดแน่นอนทานเดือนนี้คงไม่หมดแน่นอนปลาตัวใหญ่ๆแบบนี้เราจะเอาไปทำอะไรนะคะ Anny ก็จะแล่เสร็จแล้วนะคะก็ทำการล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นขนาดพอหนึ่งมื้อเนาะประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะสำหรับหนึ่งคนทานนะเราจะแพ็คแล้วก็ซีลใส่ถุงค่ะทุกคนจ้าเราก็มีเครื่องถนอมอาหารนะคะมีเครื่องแรปมีเครื่องแพ็คนะคะแล้วก็แพ็คในถุงพลาสติกนะคะถุงพลาสติกนี้ก็จะมาเป็นห่อๆม้วนๆนะคะเราก็จะมีเครื่องเอ่อถนอมอาหารชิ้นนี้แหละทุกคนนะหั่นให้เป็นชิ้นเท่าฝ่ามือนะคะหรือว่าหนึ่งคนทานเนาะอยู่ที่คนทานว่าทานมากทานน้อยนะคะแต่ส่วนบ้านเราก็จะหนึ่งฝ่ามือทุกคนนะประมาณหนึ่งชิ้นเราก็จะแพ็คเป็นถุงๆเสร็จแล้วเราก็จะเอ่อซีลในถุงบรรจุภัณฑ์นะคะเสร็จแล้วก็ใส่ตู้แช่แข็งไว้เลยนะทานได้ทั้งปีเลยนะสำหรับปลาฮาลิบัตเราจะใส่แช่แข็งไว้เวลาเราออกมาทานเอาออกมาจากห่อแรปแล้วจะสดแล้วก็ยังเป็นเนื้อปลาที่สดสดมาจากทะเลเหมือนเดิมทุกคนนะก็ยังมีรสชาติที่อร่อยคงความอร่อยเหมือนเดิมค่ะเราก็มีตัวอย่างให้ชมตอนท้ายคลิปวิดีโอนะคะการแพ็คปลาของเราค่ะนี่ก็ทำปลาใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนหนึ่งตัวก็ใช้เวลานานมากๆเลยสำหรับมีดที่คมๆแล้วการเชี่ยวชาญทำปลาของเราก็คือไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าไหร่ทุกคนนะก็เอ่อเลาะไป เลาะเนื้อปลานะคะไปโดนก้างไปโดนครีบปลาเนาะแต่ว่าเขาจะไม่เอาก้างกับครีบปลานะคะจะเอาแต่เนื้อปลาล้วนๆมิฉะนั้นแล้วเราจะต้องเลาะให้แบบว่ามีแต่เนื้อจริงๆนะคะเราจะไม่เอาติดก้างออกไปเลยนะคะประมาณนี้เลยเสร็จแล้วก็พับเป็น สามสี่ ส่วนนะคะแล้วก็ใส่ถุงลงถังขยะถังขยะนี้จะปิดไว้ที่ในโรงรถของเรานะคะเพราะว่าบ้านแอนเนี่ยเป็นธรรมชาติมากๆเลยทุกคนในอนาคตเราอาจจะมีภาพน้องหมีนะคะครอบครัวน้องหมีที่เดินอยู่นี่แหละบริเวณที่เรากำลังทำปลากันอยู่นี่แหละทุกคนน้องก็จะมาลากถังถังขยะเป็นประจำเลยเพราะว่าบ้านของเราหลังบ้านเนี่ยจะเป็นกลีกนะคะเป็นคลองน้ำเป็นน้ำตกเล็กๆนะคะสำหรับอยู่หลังบ้านทางนั้นก็เป็นทางผ่านของน้องหมีเลยที่จะเดินเข้าหมู่บ้านนะคะเราก็ไม่ได้ทำรั้วทำอะไรที่ปิดกั้นแต่อย่างใดทุกคนนะไว้เป็นตามธรรมชาติค่ะเสร็จแล้วนะคะเราออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเป็นก้างใหญ่ๆมีแต่ก้างแบบนี้เลยนะคะพับใส่ถุงขยะนะคะเก็บใส่ถังแล้วก็ล็อกประแจให้เรียบร้อยนะคะเราป้องกันที่น้องหมีจะไม่อาละวาดตอนกลางคืนนะคะตอนที่เรานอนแล้วน้องหมีอาจจะมา ขโมยก้างปลาของเราก็ได้นะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะทุกคนเรื่องจริงนะคะ นี่เลย หมู่บ้านที่เราอยู่ก็ยังคงความธรรมชาติอย่างมากๆเลยทุกคนธรรมชาติจริงๆเลยนะ ช่วงในเวลากลางวันก็มีน้องกวางน้องเอลค์นะคะ เดินผ่านบริเวณรอบบ้านนะคะ ช่วงเวลากลางคืนหัวค่ำค่อนแจ้งนะคะ ก็มีน้องหมีที่ออกมาหาอาหารออกมาเก็บผลไม้นะ ช่วงนี้หน้าร้อนนะ บนเขาก็เกิดความร้อนมากๆ น้องหมีก็อาจจะออกมาหาผลไม้ในหมู่บ้าน แล้วก็ออกมาที่คลองน้ำตามริมแม่น้ำตามน้ำตกตามที่ต่างๆนะคะ ตรงที่คนอาศัยอยู่นี่เลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วเนื้อปลาก็จะขาวใสแบบนี้เลย แล้วก็มีบางชิ้นที่ Anny ตัดส่วนพุงไว้นะคะ มีความเสียดายมากๆเลยสำหรับพุงปลานะคะ เราจะได้เนื้อปลาเนื้อแน่นๆแบบนี้เลยทุกคนเอาแต่เนื้อจริงๆเลยนะ ส่วนอย่างอื่นเราก็ทิ้งไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมการ เอ่อบรรจุ แพ็คนะคะบรรจุภัณฑ์ในการเก็บรักษาปลาไว้กินถึงปีหน้าเลยค่ะ ในช่วงซัมเมอร์แบบนี้นะเราก็จะออกไปหาปลาออกไปหาอาหารเก็บแช่แข็งไว้ เอาไว้กินยามหน้าหนาวพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเป็นช่วงที่หน้าฝนฝนมากๆ เป็นช่วงที่หน้าหิมะตกค่ะ เราก็ถนอมอาหารไว้ทานเองนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ไว้ วิดีโอหน้า Anny จะกลับมาเล่าเรื่องดีๆนะคะแบ่งปันเรื่องราวสาวไทยในอเมริกาเนาะการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของ Anny นะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆอย่างมากๆเลย ที่มารับชมคลิปกันแล้วก็มาติดตามกันนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปนะเออรอบหน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ Anny ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเรามีคลิปอะไรเราก็จะอัปเดตไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ ขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับวิดีโอหน้าเราก็จะเล่าเรื่องไลฟ์สไตล์แบบนี้แหละเพื่อนๆนะ ว่าเราทำกิจวัตรประจำวันของเราอะไรบ้าง เช่นหาปลาหาปูนะคะ ท่องเที่ยวเมืองที่นี่ก็น่าเที่ยวมากๆ เมืองที่นี่ก็เป็นเมืองสวยงามมากๆ ถ้าเทียบบ้านเราก็อาจจะเป็นเหมือนภูเก็ตพังงานะคะ เป็นเมืองทะเลล้อมรอบ เป็นเมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยชาวประมงที่เต็มอุดมไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด แล้วก็ที่เต็มไปด้วยความสวยงามของธรรมชาติ ใครที่รักการ hiking ใครที่ชอบรักการเดินทาง ใครที่ชอบรักธรรมชาติเดินขึ้นภูเขา แล้วก็เห็นวิวทะเลอ่าวสวยๆ มองลงมาแล้วก็สดชื่น ก็นะเราก็จะอัปเดตให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณนะ คลิปนี้บ๊ายบายนะคะ